ความรักที่เป็นอิสระ คือความรักที่ไม่ใช่การครอบครอง แต่เป็นการปลดปล่อยให้คนที่รักได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ให้พื้นที่ในการเติบโต การค้นพบความสนใจใหม่ๆ และการสานฝันของตนเอง โดยไม่รู้สึกถูกผูกมัด หรือต้องขออนุญาตในทุกการกระทำ ความรักที่ไม่เป็นอิสระจะกลายเป็นกรงขังที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอับเฉา และต้องการหนีออกไป ความรักที่ดีต้องส่งเสริมให้คู่รักทั้งสองฝ่ายได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ ทั้งในฐานะคนรัก และในฐานะปัจเจกบุคคล เมื่อเราให้ความรักที่เต็มไปด้วยอิสระ นั่นหมายถึงเรามีความเชื่อมั่นในความผูกพันที่มีต่อกันอย่างแท้จริง ว่าความรักไม่ใช่โซ่ตรวน แต่เป็นปีกที่ช่วยให้โบยบินได้อย่างมั่นคง โดยมีกันและกันเป็นจุดพักพิงและกำลังใจเสมอ ความรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์จึงไม่ได้มาจากความใกล้ชิดตลอดเวลา แต่มาจากความเชื่อใจในระยะห่างที่เหมาะสม